นี่ครับพี่ครับจัดส่งลูกค้านะครับขอบคุณนะ <laughs> ก็ต้องรีบนะครับเดี๋ยวฝนจะตกอีกก็ KJ WORKS หนึ่งเก้าหนึ่งนี่เป็นสอง magazine นะครับสองระบบนะฮะทั้งกินแก๊สเนาะแก๊สกระป๋องและแก๊สหลอดนะฮะโอเคครับเปิดมาเลยครับนี่คู่มือก็ ในกล่องใหม่เลยเนาะเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ตัวนี้ยังไม่ทดสอบนะครับ นะครับผมก็มีคู่มือให้เนาะ ก็สวยงามถ้าเราไปประกอบได้นะฮะ นะครับอันนี้การแนะนำการใส่เนาะอันนี้ก็อันนี้ก็มีลูกกระสุนให้นะครับอ่าเหมือนหลักฝรั่งเลยอันนี้ก็ เอาไว้ปรับบูทหน้านะครับนะครับอยู่ที่การใช้เดี๋ยวผมจะใส่แก๊ส ซี โอ ทู อะไร เดี๋ยวทดสอบเลยนะครับผม <laughs> ก็ต้องส่งไว้ด้วยนะฮะก็ฝนจะตกด้วยแล้วก็ จะส่งให้ลูกค้าไว้ทุกทุกท่านนะฮะไม่ต้องห่วงฮะ นี่ใส่ยากหน่อยนะฮะตัวนี้ มันจะไม่เหมือน นี่ก็ใส่เข้าไปนะครับปกติก็ฉีดซิลิโคนหน่อยก็ได้นะฮะ ซิลิโคน นี่ครับผมจะทดสอบลูกไม่กี่นัด ครับมันจะมีวาล์วอยู่ข้างในไงฮะ เราฉีดเข้าไปข้างใน ครับก็ใส่เข้าไปเลย ครับไม่ตรงๆนี่เราก็หมุนตรงๆนะครับผมเนี่ยถ้าถ้านี่มันตรงไม่ปีนเกลียวที่ผมอธิบายในคลิปเนาะเราก็ขัดได้เลยนะครับผม นะครับ นะครับผม ครับมันก็ประมาณนี้ครับอ่า ถ้าแน่นก็พอแล้วครับผมโอเคแล้ว แล้วก็ดังฟึบนิดหน่อยฮะไม่ไม่เยอะ นี่ก็ magazine นี่ก็จะเป็น magazine กินแก๊สเนาะ ครับนี่ก็เติม แก๊สไรพานที่เรานี่ฮะ ครับนี่ก็เติมได้ครับมี KJ WORKS กันที่ว่า ก็ไม่ได้ทดสอบเลยครับผม ครับ จะมีแก๊สเยอะกับพุ่งหน่อยนะครับเติมตรงๆนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมทดสอบไม่กี่นัดเดี๋ยวผมปล่อย test แต่นี่ไม่ได้ปล่อยทิ้งนะฮะ เพราะว่า มันมันเดี๋ยวใส่ได้เนาะลูกค้าก็ให้ใส่แก๊ส ซี โอ ทู ไปนี่ลูกจุดสองศูนย์กรัมนะครับ ในสองห้ากรัมศูนย์จุดสองห้ากรัมนั่น ครับผมนี่ก็หนึ่งนัด เป็นหนึ่งนัดเนาะทดสอบดูเดี๋ยวลูกแก้วลูกเหล็กก็ว่ากัน ครับโอเคอันนี้ก่อนเนาะ ฝนจะตกละ รีบหน่อย โอเคนะครับ โอ้โหแรงมากนะครับผมอ่าสามร้อยนะฮะ คือความแรงนะนี่คือยิงนัดเดียวมันข้างสไลด์เนาะอันนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ก็นี่มาก่อน ก็ต้องถนอมปืนหน่อย ครับซิลิโคนหน่อยก็ได้ ครับผม เพื่อจะได้หล่อลื่นนะฮะ ลูกสูบแดงด้วยนะครับตัวนี้ นะครับผม โอเคนะฮะ นี่ครับ ถือว่าแรงนะครับคือถือว่าแรงมาก โอ้โหสนั่นเลยนะครับสามหนึ่งสองนะครับผมอันนี้ก็ต้องไปดูอีกทีเนาะเรื่องอากาศนะครับผม โอเคนะฮะนี่ใส่ลูกแก้วให้เนาะ นะครับลูกแก้วนะฮะ นี่นะครับผมตามมือผมเนาะ จริงมันยิงได้หมดครับ <laughs> ทั้งลูกแก้วลูกเหล็กก็อยู่ที่เราจะเล่นเนาะ ส่วนใหญ่ก็ไม่มีอะไรครับผม ครับอยู่ที่เราจะเล่นจริงๆก็ถ้าลูกบีบีน่าจะ work กว่านะฮะ นี่ครับผมโอ้โห ครับก็สองร้อยเก้าสิบนะฮะโอเคนะฮะ จริงๆมันอยู่ที่อากาศด้วยเนาะหลายอย่าง อันนี้ก็ปั๊มไปนี่ลูกเหล็กนะฮะ ลืมไปนี่ลูกแก้ว อ่ะลูกเหล็กด้วยก็ได้ สองนัดเลยฮะนี่ลูกเหล็กนะฮะ แก้วกับเหล็ก จริงมันใช้ได้ฮะต้องไปเล่นลูกค้าเล่นนะฮะ นะครับผม หนึ่งนัดโอ้โห นะครับยิงลูกเหล็กโอ้โหแรงมากครับอ่าโอเคสองร้อยกว่าเกือบสามร้อยครับมันอยู่ที่ตามความแรงฮะที่ทดสอบ นะครับผม โอเคนะฮะนี่พูดตามจริงเนาะเดี๋ยวจัดส่งให้นะครับผมนี่ก็ใหม่ๆเลยครับก็ตามเนี้ยเราก็ถอดมา ให้ดูก่อนนะฮะ ครับว่าจะถอดได้ไหมครับมีปัญหาอะไร ก็เหมือนกับเอเอ ดี อี ครับผม สไตล์เดียวกันฮะ ครับเดียวกัน คลิกก่อน แบบสไตล์เดียวกัน นะครับถอดออกมาก็แบบเดียวกัน นี่เป็นระบบยิงนะครับผม ครับต้องบิดหลังอ่อนเนาะถึงจะนั่นได้นะฮะ นะครับผม นี่ก็เป็นลูกสูบแดง ก็เป็นสมัครก็เหมือนเหมือนกันแต่มันอยู่ที่โรงงานนะฮะโรงงานของ ของเอ่อแต่ละค่ายเนาะจะทำแบบไหนนะฮะ ครับผม ก็แล้วแต่ชอบนะครับเราเล่น ครับใส่มาเหมือนกัน ครับผม ครับประมาณนี้ได้ละนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวจะส่งให้ครับเดี๋ยวจะไม่ทันอันนี้ก็จะมีนี่ก็ให้น้องแก้หนึ่งกระป๋องนะใหม่นะฮะแล้วก็นี้สองหลอดก็ใช้ไปหนึ่งหลอดนี่ก็เราเป็นหนึ่งถุงนะครับสุกศูนย์จุดสองห้ากรัมแล้วเป้าสิบแผ่นแล้วก็ให้ลูกค้าซื้อเพิ่มเนาะนี่ฮะ ห้าหลอดนะครับร้อยแปดสิบบาทอันนี้ก็ลูกแก้วอีกหนึ่งขวดนะครับผมพันนัดครับซิลิโคนด้วยโอเคนะจะส่งให้เดี๋ยวไม่ทันครับโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ ต้องแพ็คด้วยนะครับ